ทราบหรือไม่ว่าระยะทางจากกรุงเทพถึงสถานีรถไฟกันตังโดยระยะทางรถไฟยาวกี่กิโลเมตร คำตอบนั่นคือ 850 กิโลเมตรรถไฟครับ โดยสถานีรถไฟกันตังถือว่าเป็นสถานีสุดท้ายของเส้นทางรถไฟสายอันดามัน มีระยะทางจากกรุงเทพถึงสถานีรถไฟกันตัง 850 กิโลเมตร ซึ่งถ้าโดยสารรถไฟขบวน 167 ซึ่งออกจากกรุงเทพมหานครเวลา 2 ทุ่มครึ่ง จะมาถึงสถานีกันตังเวลาประมาณ 11 โมงครึ่ง หรือใช้ระยะเวลาประมาณ 15 ชั่วโมง แต่เมื่อมาถึงสถานีกันตังแล้วจะหายเหนื่อยกับความสวยงามและความน่ารักของสถานีและร้านกาแฟ รวมถึงอาหารอร่อยๆของสถานีกันตังและเมืองกันตัง ซึ่งจะมีให้คุณชิมทั้งวันทั้งคืนไม่รู้จักเบื่อเตรียมท้องไว้ให้พอดีแล้วกัน สำหรับคลิปรวมการกินเมืองกันตัง เดี๋ยวจะทำคลิปแยกออกมาอีกต่างหาก จะรวมทั้งหมดให้ดูนะครับ